ยังอยู่ไทยอยู่ครับยังไม่ได้ไปครับ <laughs> ยังอยู่ไทยนะ
รู้จักจานโฟกปะ มาสเตอร์โฟก คุณครูที่อัสสัมชัญ มาสเตอร์โฟก แฟนสาว
ครับครับ
มีแฟนมาตอน
โอ้ยเหมือนมากินยั่วเขาเลยไม่สี่ทุ่มแล้วอะลืม ตอนนี้เป็นเวลา
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
จริงเหรอ
ฮะ
เปล่านะ ฟังนะ ไม่ใช่ความผิดเขา
อย่ากินดึกนะสุขภาพไม่ดีอย่ากินดึกนะ
เต็มปาก
สุขภาพไม่ดีอย่ากินดึก
ก็ให้เพราะมันอะไร
โอเค
งานค่ะ แล้วไปโทษครูอ่ะ อย่าไปพูดอะไรอย่างงี้นะ
ก่อน
อ๋อโอ้ยโอ้ยเที่ยงคืนดีกว่า
อะไร
แม่เขาบอก Happy Birthday พี่มีน
ใช่ฮะเที่ยงคืนมันเกิด
ก็หลับ
หลับเอา
ไม่ยังไม่ขึ้นเครื่องเลยเที่ยงคืนอ่ะ
หลับเอา
ก็หลับอยู่ดีระหว่างรอ
อะไรอย่างงี้โทษครูไม่ได้เว้ย
เป็น เป็นไข้เลยเหรอ เป็นไข้เลยเหรอ
นี่เราเปลี่ยนสีผมก็ได้นะทุกคน
กินน่ารักไปป่ะ
ขอบคุณสำหรับคำชมนะครับ อย่ากินดึกนะทุกคนมันไม่ดี
อิ่ม โคตรใหญ่เลยเนี่ย
จะหมดแล้ว
คือของมีน่ะจะหมดวันไหน
ใหญ่เวอร์ โคตรใหญ่อะเนี่ย
ห้องน้ำของ ห้องน้ำเคยไปไหม
ทำไมต้องไปห้องน้ำ
เอาไม่ไปล้างมือเหรอ
ทิชชู่แล้ว
รู้ยัง อืม
อย่าทำหน้าอย่างนั้นดีเดย์
ไม่นี่ไง I'm hungry too เนี่ย
ฮะ
I'm hungry too
อ๋อ
มันชอบทำหน้าประหลาด
แข่งกันไหมแข่งอย่าเพิ่งเริ่มแข่งกันไหม นี่แหละ
ไม่คุณอยู่เฉยๆก็ประหลาดอยู่แล้ว
เอาอีกเออกินอีก เหลือ
เป็นไฟร้านราชานะฮะ
แล้วมึงจะ
อ๋อทำอ่ะ
จะเป็นราชาให้ได้เลยทีนี้
อืมราชา
ราชาโจรสลัดอะ
เดี๋ยวเป็นราชินีอ่ะ
เบอร์เกอร์คิงโซนดี
เรียบร้อย
อีเคนถามหาแล้ว
มาเข้ามาดูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถามหาเฉยๆเหมือนแบบเสร็จแล้วมั้ง
นะ
นั่ง สองชั่วโมงกว่า
ดูตั๋วมัน boarding กี่โมงนะ
ฟังนะแค่นี้กูก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วอะ
เที่ยงคืนสี่สิบ
ก็สำหรับคนที่แปรงฟันแล้วนะครับก็เสียใจด้วยนะครับ ที่จะลุกออกไปหาอะไรกิน
แต่แอร์มันตกอ่ะ มันจะหนาวแบบนี้ปะหรือหนาวกว่านี้
กว่านี้
หนาวกว่านี้
อืม
แค่นี้ก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วแอร์ตก
สั่นอะ สั่นอะบอกเลย
เนี่ย มีนางบอกเลยว่าสั่น
เราพี่ก้องบอกชิล
ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าสององศาหนาวไหม
พี่ก้องบอกใส่เสื้อยืด
พี่ก้อง
พี่ก้องเขาอยู่ในห้องแอร์ที่เย็นมากอยู่แล้ว
พี่มีนบอกความรู้สึกหน่อยพรุ่งนี้จะยี่สิบห้าแล้ว
แต่นี่เกิดเยอรมันนะ
แต่มึงมี
ก็
ไม่ต้องพูด
ยังรู้สึกว่า
ยังไงเสียลุกหมด
บนเครื่อง
สองขวบอยู่ครับ
บนเครื่อง
เพราะแค่ร้อน ในสนามบินร้อน
ก็รู้สึกเวลาผ่านไปไว
ออกไปหนาว
แต่เราต้องไปเอากระเป๋าที่นู่นแล้วก็มาเปลี่ยน
ครับผม ยี่สิบห้าแล้วฮะ อีก มันเป็นครึ่งของห้าสิบแล้วนะยี่สิบห้าเนี่ย จริง
แต่ไม่เป็นจะเพศแล้วปีเนี้ย
อืม
สั่งไปแล้วว่าห้ามเป็น
ไม่อนุญาต
ปิงเอาของแมงมาปะ
ปีนี้เท่าไหร่ยี่สิบห้า
เอามานะของเลออนที่แบบจับได้วันคริสต์มาสเลย
เอามาหรือเปล่า
เอามา
ไหน อยู่ไหน
อยู่ในใจ
ปิง ทำไมเป็นอย่างนี้วะเอามาไหม ทำไมอ่ะ ไม่ได้เอามา เอาไหม
รอบนี้มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย
ทะเลาะกันเหรอ
ชอบมาก
อ๋อ อ่านคอมเมนต์กันบ้างดิ
ทะเลาะแหละ ได้ทีได้ไหม อยากรู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับทุกคน
แบบตัวเองเป็นคนไป
คริสพิกกี้
งงอ่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้
วันไหมวันไหมวันไหมอยากกินปะ
เอออยากชิมอ่ะ
น่ากิน
น่ารักอ่ะ
กระเป๋าเธอเป็นภาระฉันมากเลยโบ
โอ้โหนี่ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่ คือผมสั่งชิ้นใหญ่มาก
เอ็กซ์ แอล ป่ะ ฮะ
ใช่ไงไม่พี่ป๊อกขอดูสิ
อ๋อ
แอบ spoil ได้ไหมว่าแบบ พี่ออยพี่ออยส่งข้อความมาบอกว่า spoil หน่อยว่าแบบเราถ่าย It's Skin ไปละ
เอา spoil ได้เหรอ
spoil ไปเลย spoil หน่อย
วันก่อนนะครับ เราเพิ่งถ่ายเออเป็น เค วี ของ It's Skin ที่เป็นปีที่สองของ It's Skin นะ ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันนะครับผม ก็ ถ่ายทั้งวันเลยครับผม จะสนุกมากๆครับ
รอดูเลยครับภาพสวยมาก
มีหลายแบบ
คอลเลคชัน
มีหลายแบบ โอ้โห เยอะมากๆครับ อุ้ย
นี่แหละ
ปังปังปังปุ
นี่แหละ
ไฟดับ
เอาล่ะ
ดับแต่ดับ
ไฟดับ พี่มีหล่อมากแล้วปิงอ่ะ ป๊อป น้อยอ่ะ ฮะ ใครอะเป็นใคร อ๋อ เป็นใคร
ไม่รู้ทั้งคู่หรือเปล่า
เนี่ย
<laughs> อิ่ม
โอเค ผมจะไม่ทำร้ายทุกคนไปมากกว่านี้นะฮะ
เพราะเราอิ่มแล้ว
ใช่
ยังก็ง่วงแล้วฮะ
เดี๋ยวเราก็ จะ ปิงน่ารักดี
ฮะ
ไปแล้ว
ป๊อปมาก็คือไปเลย
ไปพอป๊อป บ๊ายบายนะทุกคน เจอกัน เราดูว่าเราไป <coughs> ญี่ปุ่นแล้วเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้างนะฮะ อุ้ยไฟกลับมาแล้ว โอเค ไฟกลับมาแล้ว พวกเราไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย